ปลาช่อน กับเหยื่อไมคานะครับ นี่เต็มปากเลย โดนคนทุกคนเห็นมุมนั้นไหมครับนี่มุมที่ผมชี้ไปเมื่อกี้เห็น ปลาช่อนมันไล่กัดนะผมจะตีขึ้นคันนานะ อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่นะอยู่นะ ไล่กัดลูกปลาทุกคนเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย โดน นี่นะเหยื่อเมคาของน้าตุ้มนะ นี่กัดแล้วพลิกเลยครับผม ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BASFISHING เหมือนเดิมครับผม และที่อยู่ด้านหลังวันนี้คือหมายตกปลาของผมครับวันนี้มาย้ำหมายที่แล้วที่ไม่ได้ตัว กัดดีมากเลยวันนั้น วันนี้มาแก้แค้นมันหน่อยมาดูกันว่าเราจะได้ไหมหรือจะแห้วอีก เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม วันนี้ต้องเอาให้ได้นะทุกคน เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมไปเพื่อไม่เสียเวลาลุย หมายสวยนะไม่รู้มีตัวไหม โอ้ยหมายสวยมากเลยครับ หมายสวยหมายสวยมันจะมีตัวไหม น้ำดีเลยทุกคน หมายสวยมากครับผม โอ้โหคุณ อ๋อเพิ่งมาครับผมเพิ่งได้ตี 2-3 ไม้แหละ ปลาหลายบ่ครับอยู่นี่
ผมหาจะลงมาเมื่อแรกนะครับ
เล่น
ไม่เห็น
ตกเอียง ชะโดป่ะครับ
ปลาข้อชะโดนี่ครับ
นี่ก็เพิ่งเคยมาให้กันครับ ครับผม เพิ่งมาลองอะขับรถผ่านมาเห็นมันงาม
ครับ
ที่ท่าบอครับผม ท่าบอ
ไปเฮ็ดคลิปลง TikTok ใช่ไหม
ลง YouTube ครับ ทำ YouTube TikTok YouTube Facebook เห็นปลากัดลูกปลาเยอะอยู่ ลองดู ช่อนเล็ก
ยังไม่เลยครับผม
<laughs> เฮียอะไรครับ
นี่ค่ะ
นี่ก็ใส่เพื่อน
ข้าวครับ
ครับผม
ผมเห็นช่องนึงหรอมันที่ลง TikTok อยู่มันอยู่ท่าบัวนี่นะครับ
ช่องอะไรจำได้ไหม
เป็นไอ้บอก
ช่องไหนครับ
ช่องอย่างเป็นที่ ตกปลาของตัวนะผมจำชื่อช่องไม่ได้แต่ผมเปิดให้เบิ่งเปิดเบิ่งได้อยู่ด้วยครับ
แต่ได้เปิดเบิ้งนะเพื่อเป็นได้ <laughs> ช่วงนี้
ได้บ่ครับใน TikTok
แมน
เบิ่งกันนะครับ
ไอเฮ็ด TikTok กับ YouTube ครับช่วงนี้ กำลังเริ่มเฮ็ด
เบิ่งหลายบ่ครับ
กับหลักพันอยู่ครับ เพิ่งเฮ็ดผู้ติดตามเพิ่ง100 กว่าเองลองเข้าไปเบิ้งดิ ใน YouTube ช่องไอ้ BASFISHING หรอก
ช่องนี้อย่างกันเนาะ
BASFISHING ครับภาษาอังกฤษ พี่เน้นตกตะปะคอนะ เห็นปะ
น่าจะบ่แม่นแล้วครับ เอาพิมพ์ให้ผมเนี่ย
กลับไปโดน โดนไหมโดนไหม โดนคน โดน มา มา โอ้โห มาแล้วครับ ใสดีทุกคน มาแล้วนี่ไง ใสสวยครับทุกคน ปลาช่อนนะ ปลาช่อนนะครับผม ใช้ดีใช้ดี ตัวนี้ไล่กัด อยู่นานเลยทุกคน ไปครับ ปลาช่อน กับเหยื่อไมคานะครับนี่เต็มปากเลยเป็นไงนี่นี่นี่ นี่ ใส่ไหมครับ เป็นไงล่ะ ใสสวยเลยทุกคน นี่ มาแล้วตัวแรกหวานเจี๊ยบไปลุยกันต่อ นี่นะปลาช่อน ใช้ดีใช้ดีเดี๋ยวเอาไปให้พ่อ ใช้ดีใช้ดี ใช้ดีใช้ดี ลุยกันต่อทุกคน ไป let's go โอเคฮะถึงหมายแล้วครับ โอเค จอดตรงนี้ โอเคพร้อมแล้ว ได้เวลา ล่าไอช่อนกัน ข้างหน้ามีร่องน้ำ เกาะตีขึ้นฝั่งแล้วค่อยๆกอลงค่อยๆกอ ค่อยๆกรอ เหมือนเดิมครับเหยื่อที่ใช้ นี่ ฟารัน ไม่ใช่สิ ไมคานะทุกคน ตรงนั้นเป็นร่องน้ำไหลนะทุกคนไหลลงน้ำ เราจะตีย้ำไหม อะไรอะไร อะไร อะไรตกใจหมดเลย น้ำลงเยอะกว่าคราวที่แล้วเลยทุกคน5 โมงแล้วนะอีกประมาณ20 นาที ปะทำเวลาทุกคนทำเวลา ทำเวลาทำเวลา จะรวยหรือจะแห้วจะรวยหรือจะแห้วดูกัน จะรวยหรือจะแห้ววันนี้ ลุ้นกันทุกคนลุ้นกัน เขาสูบน้ำออกจากทุ่งนาแล้วเราต้องรีบ ตกอาทิตย์หน้าเนี่ยอาจจะไม่ได้ตกแล้วทุกคนเขาจะทำนาแล้วนะครับตรงนี้ ต้องรีบทำเวลาละ เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย โดน มาแล้วมาแล้วแต้มที่2ทุกคน นี่ไงมาแล้วครับผมแต้มที่2กับ ปลาช่อนนะ มาแล้วครับผม ช่อนจิ๋ว เนี่ยผมเห็นมันกัดลูกปลาอยู่ ตรงมุมขอบนะทุกคนนี่ครับเมคานะ นี่นะเหยื่อเมคาของน้าตุ้มนะ นี่กัดแล้วพลิกเลยครับผมเหยื่อดีมาก ตัวเล็กนะทุกคนตัวนี้เราจะปล่อยนะเล็กไป เฮ้ยเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนก็ได้ แต่ไว้ถ่ายรูปปลารวม ไปถ่ายปลารวมนะทุกคนนะ ตีคอปะกี้นะ อุ๊ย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 ปล่อยดีกว่าพอดีแหละ ตัวเล็กไปไม่อยากเอา <laughs> เดี๋ยวมันจะเป็นว่าขออ่างตัวเล็กครับผมใช้ขีดเองเดี๋ยวหาตัวใหญ่กว่านี้นะทุกคนนะ ทุกคนเห็นมุมนั้นไหมครับนี่มุมที่ผมชี้ไปเมื่อกี้เห็น ปลาช่อนมันไล่กัดนะผมจะตีขึ้นคันนานะ ผมก็จะค่อยๆกอมาเรียบร้อยเรียบร้อยอยู่ไหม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  อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่นะอยู่นะ อยู่นะ อยู่นะทุกคน อยู่ไม่อยู่ อยู่ไม่อยู่ โอ้โห ไม่อยู่ครับ
<laughs>
โอ้ โห
No, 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 no.
ตัวเล็กอะ
<laughs>
ตัวเล็กอะทุกคน ตะกี้กัดนะในกล้องเห็นนะ ก็หมดเวลาแล้วครับผมก็จบกันไปสำหรับ EP นี้นะครับ วันนี้เราไม่แห้วนะทุกคน รอดแห้วแล้วครับตัวหนึ่ง <laughs> มันประกอบด้วยปลาตัวเดียวครับผมวันนี้สนุกมากมีเวลาน้อยแต่ก็ พอมีแต้มให้นะได้ดูนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ฝากผลงานด้วยนะครับ เข้ามาดูคลิปก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้มีคลิปใหม่ๆต่อไป สุดท้ายนี้ก็หมดเวลาแล้ว วันนี้ก็ขอลานะครับผมมาเจอกัน EP หน้าเราจะตกปลาที่ไหน บ๊ายบายครับผมแล้วเจอกัน